ครับบักพริก อยู่นาครับ กะ พอได้กินอยู่นะครับ อันนี้ถ้าให้พี่น้องเบิ่งว่า ผักสวนครัวรั้วกินได้ คนขยันไม่มีวันอดตายนะครับ ครับมันจะเป็น ผสมผสานกันบักพริกบักนาวไหมครับ บักพริกบักนาวบักเขือ ครับ พริกกำลังดกครับเนี่ย นี่รอบที่สองเลยครับบักพริกนี่ ครับนี่เป็นบักมี่ครับ ต้นน้อยๆก็มีหน่วยนะครับ ต้นน้อยๆก็มีหน่วย อันนี้เขาเอิ้นบักหยังนี่บักเอิก บักเอิกสำหรับใส่ตำบักหุ่งอะครับ บักพริกมันรอบที่สองมันอยากห่างแน่ บักม่วงกะ ย่อยชุ่มชูอยู่พอได้กินสมอยู่ครับ นี่ต้นทั้งพี่ เทียบก้อนมันไทยฟังคนละฟังสาครับ ฟังนี่อยู่ทั้งปลาพริกครับ นี่ว่าผักสวนครัวรั้วกินได้นี่สำหรับ คนขยันไม่มีวันอดตายไหมครับ ก็พาพี่น้องผู้ใดอยากปลูกที่ว่าหลายก็ปลูกได้ครับ ที่ 2 3 4ว่าก็ปลูกได้ครับ กินได้สองงวดกับ3 เดือน4 เดือนแล้วครับนะ งวดที่สามแล้วครับกำลังออกหลายนี่ หน่วยหน่อยหลายครับ อ๋อพระเอกรายการมาแล้ว อ้าวพระเอกมาปิดเนี่ยจบแล้ว <laughs> เอาไทยดีๆอันหนาวทั้งพี่ อ้าวจบแล้วพระเอกมาแล้ว